สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการวิทยุอสมทเพื่อชุมชนสัญจรครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากครับ หรือว่า เทคนิคตากสมัยก่อนนั่นเองนะฮะแต่ว่าวันนี้เขาเปลี่ยนและก็ยกฐานะเป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่านึกถึงสมัยอดีตนั้น ผมมีตั้งแต่ช่างไม้เทคนิคนะแล้วก็ราชมงคลแล้วก็มาตอนนี้คือในส่วนของมทรล้านนาตากนี่คือตัวอักษรย่อนั่นเองครับวันนี้ผมมาอยู่กับน้องๆนักศึกษานะครับที่
สวัสดีครับ
มีแนวคิดนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของ ผลงานการวิจัยนะครับที่เกี่ยวกับสีเขียวครับหรือว่าพี่น้องเกษตรกรหรือตรงกับธีมของ MCOT Radio Grow Green ของเราวันนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตแนะนำตัวกันครับน้องครับเชิญครับ
ครับผมนายบุญญพัฒน์สมบัติครับ
ครับผม
สวัสดีครับผมนายอนุชาอุตมะครับ
ครับผมอ่ะนะครับตอนนี้เราอยู่ที่คณะอะไรครับแนะนำเลยครับ
ครับเราตอนนี้เราอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการเกษตรแล้วครับสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศครับผม
ครับผมอ่ะนะครับถามนิดนึงฮะ ส่วนตัวเลยนะ
ครับ
ทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้ครับ
ก็โดยส่วนตัวแล้วผมตั้งแต่ชั้นปวชมาคือเรียนทางด้านสายคอมพิวเตอร์มาเลยก็
อือฮึ
เห็นว่ามหาวิทยาลัยนี้มีสาขาพอดีแล้วก็ด้วยสามารถลด cost ค่าใช้จ่ายของที่บ้านได้แล้วก็เรียนได้เหมือนกันก็เลยเลือกเรียนที่นี่ครับ
ครับผมน้องครับแนะนำนะฮะ
ก็คล้ายๆกันเลยครับเป็นเทคโนโลยีด้วยครับเราก็ต้องพัฒนาตัวเองพร้อมกับเทคโนโลยีตอนนี้ไปด้วยครับ
ครับผมเรียนแล้วเด็กรุ่นใหม่นะครับใส่ใจในเรื่องของเทคโนโลยีเห็นว่านะฮะตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลเขาก็กำลังเปิดรับสมัครอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมวันนี้เราก็เลยขออนุญาตนำเอาผลงานแนวความคิดของน้องๆนะครับอ่ะ ใครจะบอกได้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นของแนวคิดวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยใครเป็นคนเริ่มต้นครับหรือว่าเริ่มต้นพร้อมกัน
อ๋อเรียนจากเพื่อนเกษตร
ก็ ครับผมด้วยผมนะครับเห็นว่าประเทศไทยเรา เกษตรกรเป็นส่วนใหญ่แล้วเพราะมีครอบครัวเกษตรกรเยอะและบ้านผมครับทำเกษตรกร
อืม
ผมเลยจึงคิดว่าหากเราพัฒนา product อะไรสัก product หนึ่งเพื่อแบ่งเบาภาระเกษตรกรได้เราก็เลยลองคิดนำเสนอโปรเจกต์อันนี้ออกมาครับผม
ครับผมอ่ะแล้วน้องล่ะครับผม นะฮะมีแนวคิดยังไงครับหรือว่าเป็นกลุ่มหรือว่าทำเป็น
ใช่ครับก็เห็นเพื่อนมีครอบครัวทำเกษตรอยู่แล้วครับก็เลยมาช่วยกันลองพัฒนาระบบดูที่แบบ ตอบ สนองต่อผู้ใช้เกษตรนะครับ
ครับผมอ่ะ
จะช่วยแบ่งเบาครับ
โอเคโครงการวิจัยนี้ใช้ชื่อวิจัยว่าอะไรครับ
ครับฟาร์มแปลงผักแบบเปิดอัตโนมัติผ่านระบบ IoT ครับ
หมายถึงว่า
เราจะใช้เป็นการปลูกผักแบบระบบเปิดครับปกติครับในการทำ IoT ครับเขาจะเป็นระบบโดมกันโดมปิดโดมปิดเราเลยลองคิดว่าถ้าเราลองใช้แบบแปลงเปิดดูมันจะแตกต่างกันไหมครับ
โอ้ นะครับอธิบายนิดนึง I อะไรนะ IoT
IoT ครับ
คืออะไรครับ
IoT คือ Internet of Things ครับที่แบบว่าคือการทำงานโดยอัตโนมัติของการดูแลพืชการดูแลอะไรต่างๆครับเพราะว่า IoT ตอนนี้ในประเทศไทยก็ค่อยๆพัฒนาเข้ามาเรื่อยๆครับตอนนี้ก็มีเทคโนโลยีโดรนในการ พ่นพ่นยาอะไรอย่างนี้ก็เป็น IoT เหมือนกันครับ
โอเคถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อนที่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่จะต้องตื่นแต่เช้ามืดๆใช่ไหมเสร็จแล้วก็ไปไร่ไปแปลงผักไปอะไรเพื่อที่จะทำการเพาะปลูกกว่าจะกลับก็มืดๆใช่ไหมอันนั้นคือใช้คนแต่สมัยนี้แนวความคิดนี้ก็เลยจะนำมาช่วยแบ่งเบาภาระให้กับพี่น้องเกษตรกรว่าเฮ้ยต่อไปนี่เทคโนโลยีมันอยู่ในมือถือแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะต่อไปนี้ก็จะใช้เครื่องมือ
ใช่ ใช่ครับ
ทำงานแทนเรา
ใช่ครับจะช่วยมือแบ่งเบาภาระเราได้เยอะขึ้นครับ
โอ้ อยากเห็นแล้วอ่ะอยากเห็นแล้วอ่ะ
ครับครับก็ได้ครับเชิญไปทางนี้ได้เลยครับ
พาไปหน่อยดิ มาทางนี้ครับทางนี้มาโอ้มานี่นะนี่น้องๆครับ ขอทราบนิดนึงครับก่อนที่ทางวิจัยนี่ทาง น้องๆเนี่ยได้มีการปรึกษาหรือว่าพูดคุยกับทางอาจารย์ที่ปรึกษายังไงบ้างไหมครับเชิญครับ
ใช่ครับตอนแรกผมก็มี concept คือลองเอาไปเสนอที่ปรึกษาดูครับแนวคิดว่าอยากสร้างระบบตอนแรกระบบแรกๆเริ่มของเราคือแค่จะรดน้ำพืชอัตโนมัติเฉยๆครับ
หมายถึงว่าแทนที่จะเอาฝักบัวรดน้ำ
ใช่ครับอยากให้รดอัตโนมัติเลยอาจารย์เขาเลยเสนอไอเดียออกมาว่าให้เราสามารถเก็บทั้งค่า pH ในดินหรือจะเป็นค่าธาตุอาหารในดินครับ
ครับผม
เพื่อจะให้พืชเจริญเติบโตได้ดีและช่วยลดต้นทุนในการแบบบางทีครับเกษตรกรครับเขาใส่ปุ๋ยเกินนะครับ มันอาจจะเห็นว่าค่าใส่ปุ๋ยเยอะจนเกินไปพืชก็โตก็จริงครับแต่ว่าอาจจะสิ้นเปลืองต้นทุนโดยใช้เหตุครับผม
ให้มากก็ไม่ดี
ใช่ครับ
มันก็จะ error
ใช่ครับ
อาจจะตายก็ได้
ใช่ครับ
เค็มไปประมาณนี้นะ
ใช่ครับ
ให้น้อยก็ไม่ดี
ใช่ครับ
ใบก็จะสาดขานอาหาร
ใช่ครับ
น้ำมากน้ำน้อยก็ไม่ดี
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี่คือเป็นเขาเรียกว่ากุญแจสำคัญที่เราจะมาใช้สมองคิด
ใช่ครับผม
เพื่อที่จะออกแบบ
ใช่ครับ
โอ้ขอถามนิดนึงครับอาจารย์ท่านใดเป็นที่ปรึกษาครับ
ครับผม ครับท่านดรวชิระหล่อประดิษฐ์และอาจารย์ธานินทร์สินพรหมมาครับ
ครับผมแล้วก็ในเรื่องของการที่ปรึกษากันเนี่ย เริ่มต้นยังไงฮะ
ครับตอนแรกก็เกิดจากไอเดียเล็กๆครับแล้วก็ลองบูฟออกมาให้เป็นงานที่ออกมาสเกลใหญ่ขึ้นแล้วเราเสนอท่านอาจารย์ที่ปรึกษาปุ๊บอาจารย์ที่ปรึกษาเขาก็จะบอกว่าโปรเจกต์เรามีข้อด้อยอะไรอะไรอะไรเขาให้เราแนวคิดเราแล้วเรา ลองไปเติมไปเติมไปเติมจนได้เป็นชิ้นงานออกมาครับผม
ไขกุญแจนิดนึงครับ ในส่วนของการคิดเนี่ยเอาปัญหาของเกษตรกรมา
ใช่ครับ
อย่างที่ว่า
ใช้ปัญหาก่อนเลย
ปุ๋ยน้อยไม่ดีมากไม่ดี
ใช่ครับ
น้ำมากไม่ดีน้อยไม่ดี
ใช่ครับ
ตรงนี้อยากจะไขกุญแจตรงนี้อธิบายนิดนึงว่ามันเริ่มต้นยังไง
ก็ ด้วยบ้านเกษตรกรด้วยผมเคยเห็นบ้านบางทีครับ
อือฮึ
รดน้ำเกินเน่า
เออใช่รากเน่า
ใช่ แบบกะช่วงนี้กระเทียมด้วยกระเทียมค่าใช้นะบางทีเราถ้าเราอยากปลูกกระเทียมเราสามารถ adapt เนี่ย
อืม
ไปช่วยในการปลูกกระเทียมได้ครับถ้าแบบรดน้ำเกินกระเทียมยุบเน่า
อืม
ค่ารดน้อยเกินไปกระเทียมก็ไม่โตโตช้าอีกใช่ครับถ้าใส่ปุ๋ยเกินไปก็เกิดจะเป็นดินเค็ม
โอ้ อา
พืชอาจจะไม่โตอาจจะเหี่ยวได้ครับ
ครับผมอะแล้วตรงเนี้ยเราเอาไปทำเขาเรียกว่ากราฟิกภาพที่มันเป็นเขาเรียกอะไรนะที่เป็นชาร์ตอะยังไงครับ
ก็จะ
พอจะอธิบายได้สั้นๆเอาพอเข้าใจครับผมเชิญครับ
ก็เราเก็บ ข้อมูลอะไรผ่านสมาร์ทโฟนได้ด้วยครับ แล้วก็เก็บผ่านเข้า Google Sheet ครับ
โอ
เราสามารถทำสถิติได้เลยครับว่าวันเนี้ยระบบเราอะรดน้ำไปช่วงไหนบ้าง
้
แล้วก็แต่ละเวลาครับ ความชื้นในดินหรือว่าธาตุอาหารในดินเป็นยังไงบ้างครับ เราสามารถดู real time ได้เลยครับ
เสร็จแล้ว อยากจะให้พูดถึงเรื่องของ ที่มา เครื่องมือ เชิญครับ <laughs> นี่คืออะไรครับตู้ไปรษณีย์
ครับที่มา ใช่จะเป็นตู้ควบคุมของระบบครับควบคุมระบบไฟทั้งหมดเลยครับ
อ๋อเหรอ ตอนแรกนึกว่าตู้ไปรษณีย์นะเนี่ยถ้าเกิดไม่ดูใกล้ๆนะฮะ
อ๋อ ครับ
นี่คือตู้อะไรนะชัดๆอีกที
ตู้ควบคุมของระบบทั้งหมดเลยครับ
อ่ะเชิญครับอธิบายเลยฮะ
จะ ครับก็จะมีส่วนข้างในครับจะเป็นตัวของเซนไอจะเป็นตัวของโปรแกรมไมโครคอนโทรลเลอร์ข้างในอาจจะเปิดให้ดูไม่ค่อยสะดวก
อืม ไม่เป็นไร
ส่วนข้างนอกก็จะส่วนข้างนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่แบบถ้าเราไม่ได้ดูบนมือถือเราสามารถมาดูที่หน้าจอได้ครับจะแสดงค่าเป็นค่า N คือไนโตรเจนครับ
อืม
P คือฟอสฟอรัสคือ
อืม
K คือโพแทสเซียมเขาจะเห็นชัดเจนเลย
อ๋อ
ก็เราจะมีการบอกเวลาด้วยครับเพื่อว่าเราจะมีการเปิดไฟในตอนกลางคืนเพื่อให้พืชเจริญเติบโตครับก็ส่วนนี้ก็เป็นค่าความชื้นของในดินครับว่าตอนนี้มีเท่าไหร่ครับตอนนี้มี 90%เพราะว่าฝนตกครับ
อืม
แล้วก็ pH คือจะเป็น คือค่าที่ว่าพืชอะดูดซึมดีแค่ไหนครับผมแล้วก็จะเป็นค่าที่เหมาะสมครับ
โอ้
7.0 ตอนนี้เป็นค่าที่เหมาะสมที่สุดของพืชครับ
นี่คือพอดีนะครับพอดีเรามาที่ฝนตกพอดีนะฮะเครื่องไม้เครื่องมือก็จะมีการเขาเรียกแล้ว คำนวณ
ใช่ครับ
ลดน้ำ
ใช่ครับ
ก็คือน้ำต้องน้อยหน่อย
ใช่ครับ
แต่เพราะว่ามันมีน้ำธรรมชาติมาอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดวันไหนฝนไม่ตกน้ำก็จะให้มากหน่อยประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
เรา
ใช่ไหม
เราควบคุมตามความต้องการของพืชเลยครับว่าพืชต้องการความชื้นเท่าไหร่แล้วก็
อืม
ใช้ระบบควบคุมครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะต้นไม้อย่างเงี้ยต้นพืชอย่างเงี้ยมันจะ ต้องการอะไรเท่าไหร่เรารู้ได้ยังไง สวัสดีครับต้องการปุ๋ยไหมครับเงี้ยเหรอ
ไม่ครับใน สมัยนี้ครับ อินเทอร์เน็ตนะครับมันกว้างขึ้นเราต้องศึกษาว่าจากงานวิจัยของอาจารย์ท่านอื่นงานวิจัยของคนอื่นบ้างครับเราต้องเอามาศึกษาแล้วก็เอามา
อ๋อ อืม
scope รวมกันให้เป็นงานของเราครับเราไม่ได้มีแนวคิดที่ว่าเราเป็นหนึ่งเราคือเอาของทุกคนที่เคยทำมาก่อน
อืม อ่า
ลองเอามาดูว่าเขาเป็นยังไงเป็นยังไงของเราแตกต่างกับเขายังไงเอามาปรับปรุงกับของเรายังไงประมาณนี้ครับผม
หมายถึงว่าเราก็เรียนรู้หมายถึงแลกเปลี่ยนเสร็จแล้วเราก็เอามาพัฒนา
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็ต่อยอด
ใช่ครับ
เพื่อให้มันเป็นตรงกับแนวทางของเราแล้วก็ปัญหาของเรา
ใช่ครับ
เพราะว่าในแต่ละบริบทในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ภาคอีสาน ก็อีกแบบนึงภาคเหนือก็อีกแบบนึง
ใช่ครับ ใช่ครับ
สภาวะความชื้นอากาศไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปรับให้มันตรงกับบ้านเรา
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อนะฮะอธิบายหลักการทำงานเพิ่มเติมตู้อันนี้จะควบคุมยังไงแล้วก็มีสายอะไรไปยังไงครับเนี่ยมันมีเป็นน้ำ
ครับก็จะมีการท่อตัวนี้ครับจะเป็น
อืม
ตู้นี้จะไม่ใช้ระบบไฟบ้านเลยเราจะใช้ไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์เราจะต่อแผงโซลาร์เซลล์ไว้ด้านบนครับตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บแบตเตอรี่ของเราที่เอาไว้ให้พลังงานครับส
หืม อ๋อนี่คือแบตเตอรี่
ใช่ครับก็
พลังงานสำรอง
ใช่ใช่ครับ
เอาไว้ตอนกลางคืน
ใช่ครับผมเพราะว่าตอน
อันนี้จำลองเหมือนว่าเป็นบ้าน
เปล่าครับอันนี้เป็นแปลงของเพื่อน
อ๋อเป็นแปลง
ของเพื่อน
ติ้งต่างก็ได้ติ้งต่างว่าเป็นบ้านแล้วสมมติมีหลังคาโซลาร์เซลล์ใช่ไหมแล้วก็เอาวงจรมาชาร์จแบตที่นี่
ของเพื่อน ใช่ ใช่ ใช่ครับผมชาร์จแบตให้ตัวนี้ครับ
เพื่อเลี้ยงตัวนี้
ใช่ครับเพื่อเลี้ยงทั้งระบบเลยเพราะว่าเราจะไม่ใช้ไฟเลยเราถือ
อ่า
concept ว่าค่า ตอนแรกผมคิดในว่าเราไปทำไม่ใช่ทำในบ้านทำนอกบ้านทั้งหมดเลยครับ
อ่า หมายถึงว่าที่แปลงนากลางนาอะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ระบบอยู่กลางนาคือมันไม่มีไฟฟ้าครับเราจำเป็นต้องใช้โซลาร์เซลล์ในการช่วยเราจึงคำนวณเรื่องไฟเรื่องอะไรต่างๆก่อนจะมาเป็นชิ้นงานครับ
อืม อ่า อ่า
ก็จะเป็น
มีโซลาร์เซลล์มีมาเก็บไว้ที่แบตแล้วก็มาเลี้ยงตู้พลังงานต่อไปอีกครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับเซ็นเซอร์ที่เราจิ้มไว้ในดินครับเพราะว่า
เซ็นเซอร์นี่นะ
ใช่ครับเซ็นเซอร์ทั้งสี่ตัวเลยครับ
ใช่ครับ
เนี่ยนะนี่นะโอ้ไอตัวพวกเนี้ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นตัวควบเป็นตัวเช็คความชื้นเลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นตัววัดความชื้นครับ
ตัววัดความชื้น
ใช่ครับแล้วอันนี้
เราอธิบายหลักการทำงานเลยตัววัดความชื้นทำงานยังไง
คือเราจะเซตค่าความชื้นของพืชแต่
นู่นตามมองกล้องด้วย เอาเหล็กปักไปแล้วมันจะเซตค่า ให้เรา
มันต้องกำหนดค่าตามเซ็นเซอร์ครับ
อ๋อหมายถึงว่าเราต้องตั้งโปรแกรม
ใช่ครับเพราะว่าพืชแต่ละตัวก็ต้องการความชื้นไม่เท่ากันครับเราก็ต้องศึกษาความชื้นของพืชแล้วเราก็ไปเขียนโปรแกรมครับแล้วเราก็ค่อยมาเสียบครับถ้ามันต่ำกว่า
อืม
ที่พืชต้องการครับแล้วพืชขาดน้ำครับระบบก็จะเติมน้ำทันทีครับ
เราเขียนโปรแกรมแล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่องมือที่จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ว่าจะจ่ายหรือไม่จ่าย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นตัวกำหนด
ใช่ครับ
อันนี้
แล้วอันนี้เป็นตัว NPK ครับวัดธาตุในดินครับ
อ๋อไม่เข้าใจฮะอธิบายนี้
วัดธาตุอาหาร วัดค่าอาหารในดินนะครับ
วัด อ๋อค่าอาหารในดิน
เป็น NPK เลยครับเป็น
โอเค
อันนี้เป็น
อันนี้ก็เป็นตัวเซ็นเซอร์วัดค่าอาหาร
ใช่ครับอันนี้เป็น pH ครับวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างในดินครับ
โอ้ละเอียดขนาดนั้นได้เหรอ
เพื่อที่จะได้แบบพืชจะได้ซึมซับอาหารได้ดีอะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีไฟ grow light ครับเอาไว้เปิดช่วงกลางคืนให้พืชได้สังเคราะห์แสงกลางคืนนะครับ
ไฟแสงจะลงมาสังเคราะห์แสง
ใช่ครับแล้วพืช
ก็เหมือนกับตอนกลางวันน่ะสิ
ใช่ครับ
เปรียบเสมือนกลางวัน
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าเขามีสิทธิ์ที่แบบเติบโตตลอดเวลา
ใช่ครับเติบโตได้มากกว่าแปลงปกติด้วยครับ
อ๋อ ผลของข้อดีตรงนี้ก็คือว่าจะทำให้ต้นไม้โตเร็วกว่าปกติ
ใช่ครับ
อ๋ออาหารก็พร้อมค่าความเป็นกรดเป็นด่างก็พร้อมแบบลงตัว
ครับผม
ผ่านจากการคำนวณแล้วก็มาเลี้ยงต้นพืชต้นนี้
ครับผม
ต้นพืชก็จะโต
ใช่ครับ
โอเค และพวกทั้งหมดเนี่ยครับ ประโยชน์ที่จะสามารถนำไปพัฒนาแล้วก็ใช้เบื้องต้นเนี่ย ประโยชน์สมมุติว่าอันนี้คือผักในครัว
ครับผม
ต้นอื่นๆนะครับพวกไม้ผลไม้อะไรนี่สามารถที่จะเอาวงจรหรือ ผลวิจัยเนี่ยไปพัฒนาต่อยอดได้เลยไหม
ใช่ครับเราสามารถ adapt ในเราสามารถศึกษาพืชแต่ละนั้นนะครับเพื่อ adapt มาใช้กับงานเอาตัวเนี้ยไป
อืม
adapt แทนได้ครับเพราะว่าโครงการแรกที่เราคิดค้นคือกระเทียมครับ
อืม อืม
เนื่องด้วยสภาพอากาศภูมิประเทศแล้วก็ด้วยปัจจัยเวลาครับ
อ่า อุ้ยไฟดูดเอาไม่ใช่ล้อเล่น
<laughs> ในการพัฒนาโปรเจกต์ครับว่ามันไม่ตรง gap ของมันเลยเราจึงเลยคิดว่าผักไหนที่โตเร็ว
อืม
แล้วก็เก็บเร็วสามารถปลูกต่อได้เลยก็เลือกผักชนิดนี้มาก็คือผักกวางตุ้งครับ
อ่าต้องดูระยะเวลาแล้วก็อายุของต้นพืชแต่ละประเภทด้วย
ใช่ครับ
ถ้าอันไหนมันยืนยาวมันใช้ระยะเวลานานกว่าก็จะเป็นการคำนวณอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แต่ถ้าเป็นอันไหนที่เป็นพวกผักสวนครัวที่ปลูกเร็วและกินได้เร็วเนี่ยก็จะเป็นการคำนวณอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับผม
แต่วัดค่าหลักการเดียวกันใช่ไหมค่าความชื้นค่าอาหารแล้วก็ค่า
ใช่ใช่ครับ
pH
pH
ใช่ครับ
โอเคนะครับผมแล้วตอนนี้นะฮะผลของการวิจัยของเราเนี่ยมีการประสบปัญหาอะไรบ้างครับระหว่างการคิดระหว่างการทำเนี่ยมันจะต้องมีอย่างคิดเอ๊ะพอคำนวณสูตรไปแล้วปรากฏว่าดินมันแห้งไปเอ๊ะเราคำนวณไปแล้วปรากฏว่าอาหารมันยังไม่พออย่างเงี้ยมีบ้างไหมฮะเชิญอธิบายครับ
ครับ ก็จะมีในส่วนของส่วนใหญ่ประเด็นคือเราพวกผมไม่ได้เรียนไฟฟ้ามาก็จะเกิดเรื่องปัญหาเรื่องไฟฟ้าครับแรงดันไฟบางทีครับถ้าทั้งระบบเปิดพร้อมกันบางทีอาจจะแบบแรงดันตกอาจไฟจะติดน้อยลงน้ำปั๊มน้ำทำงานเบาลงครับประมาณนี้ครับส่วนใหญ่จะเจอเรื่องนี้แต่เพราะว่าตอนนี้ก็ยังศึกษาได้ไม่ละเอียดพอตอนทำโปรเจกต์ครับได้แบบคร่าวๆแค่เบื้องต้นครับผม
อ๋อ อืม ครับผมก็อย่างว่าแหละเนาะการวิจัยก็คือการทดลองแล้วก็
ใช่ครับ
หาผลแล้วก็มาทำมาพัฒนาแล้วก็แก้ไขต่อยอดตอนต่อไป
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันต้องมีนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ย พอเราจะเจอเรื่องของปัญหาไฟเรามีเขาเรียกอะไรไปปรึกษาไปอะไรยังไงเพิ่มเติมไหมครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา
ใช่ครับก็ที่นี่จะมีอาจารย์ที่เก่งเรื่องไฟคืออาจารย์ธานินทร์สินพรหมาเขาให้ลอง
อืม
ใช้ตัวเขาเรียกว่าอาจจะรู้จักกันเนี่ยคือเป็นตัวอัพกระแสไฟครับมันเป็นเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งครับที่ช่วยอัพกระแสไฟแล้วก็เอาตัวนั้นมาช่วย
อืมอืมอืม ครับ อ่า
ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งก็โอเคขึ้นเยอะครับ
ครับผมนี่คือการแก้ไขปัญหาหมายถึงว่าพบปัญหาปุ๊บก็ไปปรึกษา
ใช่ครับ
แล้วก็แก้ไขปัญหานี่คือหลักของการวิจัยครับถ้าเกิดว่าเอาปัญหามาเป็นตัวตั้งเนี่ยนะฮะเราก็จะหาวิธีในการที่จะแก้ไขปัญหาเราไม่รู้เราก็ไปถาม
ใช่ครับ
เพราะว่าตอนนี้เราก็คือว่าอยู่ในเรื่องของกระบวนการเรียนรู้
ใช่ครับ
เป็นนักศึกษานะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะนำมาแก้ไขได้ผิดไหมไม่ผิดเนาะคือไม่รู้คือผู้ไม่ผิด
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดเราเจอปัญหาเรามีการแก้ไขปัญหาได้เนี่ยแล้วก็ประสบความสำเร็จมากขึ้นนั่นก็คือเรื่องของภาพรวมก็จะดูดีขึ้น
ใช่ครับ
โอเคนะครับมีปัญหาอื่นอีกไหมฮะเรื่องของค่าไฟแล้วเรื่องของเขาเรียกอะไรนะฮะ มีปัญหาอะไรที่แบบเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนโปรแกรมไหมครับมีไหมตอนนั้นเจอไหมเจอไหมน้อง
ก็
ก็มีบ้างครับก็ได้อาจารย์ที่ปรึกษานี่แหละครับคอยช่วยแนะนำครับ ใช่ครับ
นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างอาจจะไม่เห็นภาพยกตัวอย่างนิดนึง
เป็นตัวเซ็นเซอร์ที่เราไม่เคยใช้อะไรพวกเนี้ยครับเป็นื
อ ม
ทั้ง NPK ทั้ง pH อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ใช่ครับก็เป็นแบบใหม่ด้วยครับแล้วก็เราใช้บอร์ดอะไรแบบใหม่ด้วยครับ
โอ้โหก็ต้องคิดใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยสิ
ใช่
ตั้งแต่
ใช่ครับ
ครับก็
ไม่มีอะไรเลย
เรียนรู้ใหม่พร้อม
ใช่ครับ
ครับผม
ทุนนะครับ <laughs> ถามหน่อยทุนนะฮะ
ครับก็
ทุนสำคัญยิ่ง
ต้นทุนในการแบบทำทั้งหมดเลยนะครับตอน
นี่นะ
ใช่ครับทั้งหมดเลยก็ เรา แบบเคาะออกมาแบบให้เป็นเลขรูปธรรมเลยค่าไม่รวมแปลงรวมแค่ประมาณไม่เกิน10,000 บาทครับ
อันนี้คือเป็นช่วงของทุนวิจัย
ใช่ครับทุนวิจัยแล้วก็เราคาดการณ์ว่าถ้าสมมติเราปลูกแค่ผักที่ผมทดลองนะครับเราจะคืนทุนไปใน4
นะครับ
ปี ลองดูอะแต่ถ้าแบบแปลงใหญ่กว่านี้อาจจะคืนเร็วกว่านั้นครับมันอยู่ที่ขนาดของแปลงที่เราศึกษาและวิจัยครับ
จุดแปลงจุดนี้คือจุดสาธิต
ใช่ครับ
เรียนรู้แล้วก็พัฒนาเครื่องมือ
ใช่ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะนำอันนี้ไปพัฒนาต่อยอด
ใช่ครับ
ก็อาจจะไปเพิ่มกำลังวัตต์เพิ่มปริมาณเพิ่มตัวเซ็นเซอร์แล้วก็แปลงก็จะมากกว่านี้ได้
ใช่ครับ
อันนั้นคือการต่อยอดซึ่งเอาไปเป็นผลผลิต
ใช่ครับผม
แล้วก็เป็นธุรกิจ
ใช่ครับ
ต่อไปได้เพราะฉะนั้นสามารถที่จะทำได้นะครับมีตัวเซ็นเซอร์วัดต่างๆนะครับมีน้ำเลี้ยง
ใช่ครับ
ตามที่มีการควบคุมโดยตู้นี้สั่งการ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอ้นี่มันแท้งอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นแท้งเก็บ ค่าความเป็นไอตัวปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างในดินครับ
โอ้โหอันนี้คือน้ำตุนไว้
จะนะครับเป็นบ่อพักน้ำครับ
โอเคทั้งหมดทั้งมวลก็จะมาลงนี่
ใช่ครับ
โดยผ่านตัวนี้
ใช่ครับ
กลางคืนก็แก้ไขปัญหาด้วยตัวนี้
ใช่ครับ
แสงไฟส่องไปเป็นจำลองแสงอาทิตย์
ใช่ครับ
โอเคนะครับผม คิดว่าอนาคตจะมีการพัฒนาต่อยอดอะไรเพิ่มขึ้นต่อจากนี้อีกไหมครับหรือว่าจะส่งให้กับรุ่นน้องต่อไปได้มีการพัฒนาต่อยอดกันต่อไปยังไงไหมครับ
ก็จะมีรุ่นน้องครับที่แบบเขามี concept ที่จะมาพัฒนาต่อคือรุ่นน้องเขาเห็นว่าตอนนี้เราสามารถเช็คค่า อาหารในดินได้แล้วน้องเขาอยากมีอาจจะมีการเติมค่าอาหารในดินได้ครับด้วยโปรเจกต์เราตอนนี้ไม่ได้เติมเลยก็อาจจะเป็นแบบให้รุ่นน้องอาจจะมา
อืม อืม
adapt ต่ออาจจะทำเหนือกว่าพวกผมอีกก็ได้ครับเพราะว่าเราทำฐานไว้ให้แล้วแล้วเหลือแค่น้องๆเขามาพัฒนาต่อครับ
นี่แหละครับคือการวิจัยนะครับการเรียนรู้นะครับเอาปัญหานะครับมาแก้ปัญหาเสร็จแล้วก็พร้อมที่จะให้น้องๆในรุ่นถัดไปได้มีการเขาเรียกว่าพัฒนากันต่อไป
ใช่ครับ
โอเคนะครับการวิจัยงานอย่างนี้ผลประโยชน์กับพี่น้องประชาชนจะ บอกพี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรยังไงไหมครับว่าตอนนี้นะคุณลุงคุณป้าคุณพ่อคุณแม่เกษตรกรบ้านเรามีโอกาสที่จะพัฒนาทางเทคโนโลยีด้วยผลการวิจัยของน้องๆครับ
ครับก็ อยากฝากบอกพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ ในอนาคตนะครับว่าระบบ IoT นะครับจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับให้พ่อแม่พี่น้องในการลดต้นทุนในการปลูกครับในการดูแลครับ
อืม
ด้วย สมัยนี้ครับเราใช้ปุ๋ยในการดูแลพืชนะครับบางทีครับปุ๋ยอะครับ มันใส่เยอะเกินไปแล้วสมัยนี้ปุ๋ยราคาแพงมากครับ
อืม
ปุ๋ยราคาขึ้นตลอดอาจจะต้องลดปุ๋ยลงมาเพื่อให้พอดีครับแล้วระบบนี้ครับมันจะช่วยให้รู้ว่าบางวันไหนเราจะใส่ปุ๋ยปกติเรา 20วันใส่ครั้งหรือ
อืม
อาทิตย์หนึ่งใส่ครั้งอาจจะเปลี่ยนเป็น15วันใส่หนึ่งครั้งอะไรแล้วก็ใส่ให้ตรงจุด อาจจะใส่ปุ๋ยให้พืชที่ต้องการตรงจุดมากขึ้นครับอาจจะลดต้นทุนในส่วนนี้ได้ครับ
ครับผมก็เหมือนคนเราเนาะบางทีกินเช้ากลางวันแล้วก็เย็นนะฮะแต่เผอิญว่าเฮ้ยปุ๋ยมันพืชมันไม่สามารถจะหาเองได้
ใช่ครับ
ไม่เหมือนคนเราที่เดินไปหาร้านค้าไปสั่งข้าวแล้วกินข้าวได้ปุ๋ยมันก็อยู่ที่รากรากก็อยู่กับดินเพราะฉะนั้นเราก็จะให้น้ำผ่านดินผ่านรากสร้างความเจริญเติบโตถ้าเกิดว่าวันไหนวันหนึ่งเนี่ยมื้อกลางวันปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่มีอาหารมันก็ไม่ได้กิน
ใช่ครับ
ถูกไหมเมื่อมันไม่ได้กินโอกาสที่มันจะเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ก็จะน้อยลง
ใช่ครับ
นี่คือเทคนิคอย่างหนึ่งครับที่จะทำให้พืชนั้นได้ อิ่มหนำสมบูรณ์แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรและนี่คือ MCOT Radio Go Green ครับจะขอบคุณหน่วยงานจะขอบคุณอาจารย์ยังไงเชิญครับ
ครับก็ขอขอบคุณครับท่านอาจารย์ลุ่งหมู่ล้อมครับที่ อำนวยสะดวกในการทำโปรเจกต์ทั้งหมดแล้วครับพื้นที่ตอนนี้แล้วก็ ทางท่านอาจารย์เขาเป็นหัวหน้าหลักสูตรครับเขาก็อนุญาตให้เราสามารถปรับพื้นที่ในการทำแปลงทดลองได้ครับแล้วก็จะขอขอบคุณท่านอาจารย์ดรวชิระหล่อประดิษฐ์ครับที่แบบให้แนวคิดต่างๆให้ concept ต่างๆในการมาทำโปรเจกต์ครับแล้วก็ท่านอาจารย์ธนินทร์สิมพรหมาครับเขาให้แนวคิดแล้วก็ให้ลองช่วยแก้ปัญหาต่างๆให้เราได้ครับ
ครับผมอ่ะน้องครับจะขอบคุณใครไหมใครอยู่เบื้องหลังครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์ในคณะทั้งหมดด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ผมขอฝาก สาขาหน่อยได้ไหมครับ
เชิญครับ
ก็ขอฝากหลักสูตรคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร นะครับ ช่วงนี้กำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาอยู่ ก็เชิญชวนน้องๆที่สนใจด้านเทคโนโลยีครับ เข้ามาร่วมเรียนกับพวกเราได้นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมเอาละครับคุณผู้ฟังครับแล้วก็นี่คือช่วงของ วิทยุอสมทเพื่อชุมชนสัญจรวันนี้เราสัญจรมาที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตากนะครับขอบคุณนะครับทางน้องๆขอบคุณทางอาจารย์และที่สำคัญครับขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ลุงหมูรอมด้วยนะครับที่อยู่เบื้องหลังนะฮะกับเราในช่วงของวันนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสามารถนำไปพัฒนาและก็ต่อยอดได้น้องๆเขาพร้อมนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจติดตามผลงานได้ที่ไหนมั่งครับมีเพจมีอะไรไหมฮะ
ก็สามารถติดตามผ่าน เพจคณะได้เลยเพจคณะกับสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศได้เลยครับว่าจะมีการอัปเดตยังไงต่อไปครับผม
ครับ ครับผมอ่ะฝากไว้นะครับช่วงนี้เขากำลังรับสมัครนักศึกษาใหม่ด้วยนะครับใครสนใจก็มาติดตามได้ที่เพจของคณะครับวันนี้พวกเรา3คนนะฮะก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ